สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ 1 นักเรียนเคยเห็นพืชเหล่านี้ไหมครับ นี่ก็เป็นเทคโนโลยีชีวภาพที่มนุษย์ได้ศึกษาลึกลงไป เพื่อต้องการพืชตามที่ต้องการ เรียกว่าการดัดแปรทางพันธุกรรม ทำได้โดยการตัดต่อยีนจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น มาแทรกใน DNA ของพืช เพื่อให้พืชนั้นแสดงลักษณะที่ต้องการออกมา เช่น การตัดต่อยีนต้านแมลงศัตรูพืชจากแบคทีเรียมาใส่ในพืช ทำให้พืชนั้นสามารถต่อต้านแมลงได้ โดยที่เราไม่ต้องไปฉีดยาฆ่าแมลง มันดีมากเลยใช่ไหมครับ สิ่งมีชีวิตที่มีการตัดต่อพันธุกรรม เราจะเรียกสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ว่า สิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรม หรือ GMO ครับ เช่น มะละกอที่ทนต่อโรค มะเขือเทศที่ชะลอการสุก หรือข้าวโพดที่ทนต่อแมลงศัตรูพืช หากมองผิวเผินนะครับ ก็จะเห็นว่ามีแต่ประโยชน์ที่เราได้รับจากพืช GMO แล้วมันมีโทษด้วยหรือ สิ่งที่ตามมามันร้ายแรงกว่าที่นักเรียนคิดครับ เพราะการมาของ GMO ก็หมายถึงการจากไปของพืชพันธุ์พื้นเมืองเดิมที่มีอยู่ และอาจส่งผลต่อสุขภาพของมนุษย์อีกด้วย เพราะอาจก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้หรือมะเร็งได้ครับ ปัจจุบันจึงต้องมีการควบคุมพืช GMO บางประเทศก็ไม่ยอมรับ และต่อต้านพืชพวกนี้ด้วยซ้ำ ดังนั้นหากนักเรียนอยากดูแลสุขภาพของตัวเราเองและคนรอบข้าง ก็ตระหนักถึงเรื่องนี้สักนิดนะครับ ทบทวนในใบงานนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ